อย่างที่ข่าวบอก
แปดหลักเอ่อแปดหลักนี่เท่าไหร่นะเดี๋ยวก่อน
สิบล้าน
อ๋อไม่ถึงไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงค่ะหนึ่งหลักอย่างที่ดรบอกปกติค่ะเป็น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 
อืม
rate ที่ปกติมาก
อืม ค่ะ เห็นได้คุยกับพี่จิ๊กเนาวรัตน์ยังคะเคลียร์ประเด็น
ไม่ เอาจริงว่าเพราะว่าวันก่อนมามีคนเพิ่งบอกว่ารู้ไหมว่าเราคือดาราลูกครึ่ง <laughs> เพราะเราก็ทายคนอื่นก็ทายเป็นคนอื่นนะคะอ้าวเป็นเราเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยค่ะก็ตามข่าวเราไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันก็คือก็ตามที่เป็นเราเนี่ยแหละค่ะเป็นพรีเซนเตอร์ปกติเขาจ้างมาเราก็ทำหน้าที่แล้วก็พอดีรู้จักกับดรอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ดรเขาก็เลยเออรู้สึกว่าเนี่ยพิ้งกี้
อืม
เอาพิ้งกี้ละกัน feel นั้นนะ
ถือว่าเป็นนางฟ้ายุคใหม่ สี่จุดศูนย์ ไม่ได้เกี่ยวกับนางฟ้ายุคเก่าแล้ว
ต้องถามดรเพราะเขาคือคนเลือกเราเราคือบทบาทของเราก็คือเป็นเป็นเป็นคนที่ทำงานเราคือคนทำงานที่เขาจ้างละกันจ้างแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาอะค่ะก็ต้องทำหน้าที่ของการเป็นพรีเซนเตอร์ของของของ
อืม ค่ะ อืม
starveal ให้ดีที่สุด
ค่ะ อืม อ่ะ เข้าเรื่องเลย อยากถามนิดนึงเรื่องคดี เป็นไงบ้างคะพิ้งกี้
ค่ะ Forex เหรอคะก็ตอนนี้ก็ได้เข้าไปชี้แจงกับกับทาง
อืม
ดี เอส ไอ นะคะใหม่ละเพราะว่าต้องชี้แจงตรงนี้เพราะว่าเกิดการทำสำนวนใหม่
อ่า
ทั้งหมด
ค่ะ
ครั้งที่แล้วที่ให้ที่เราเข้าไปเนี่ยก็มีคนหลายคนที่เข้าไปเยอะมากนะคะทั้งผู้เสียหายทั้งคนที่รู้จักเยอะมากแต่ณตอนนี้เนี่ยที่ที่ที่ต้องเข้าไปใหม่เพราะว่าเอ่อเท่าที่เราทราบคือการทำสำนวนใหม่เพราะฉะนั้นการทำสำนวนใหม่ต้องเข้าไป
ค่ะ
ให้ปากคำใหม่หมดเลยก็คือเริ่มทำใหม่หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะที่เราที่เราเรื่องผ่านของ Forex มันมีมามาสักระยะหนึ่งเนาะ
อ่า
ก็บอกนะที่นี้ว่าเกิดความเสียหาย
เราถือว่าเราเป็นผู้เสียหาย
เกิดความเสียหายณที่นี้นะจะบอกเลยว่าเสียทั้งเงินเสียทั้งจิตใจเสียทั้งสุขภาพจิตเสียหลายอย่าง
ชื่อเสียง
เห็นว่าแบบเสียไปแบบหลายล้านแบบเป็นสิบสิบล้านอะไรเงี้ย
เป็นสิบค่ะก็เกินแหละและตอนนี้ก็คือรู้สึกว่ายังไม่จบมันก็ต้องมีการดำเนินการต่อไปซึ่งณณวันนั้นนะคะที่เข้าไปก็ได้เอ่อให้ความร่วมมือกับทาง
ค่ะ
ทางท่านแล้วก็ ดี เอส ไอ อย่างดีแล้วเราก็ทำอะไรที่เขาบอกว่าให้เราทำเราก็ให้ปากคำแล้วก็สอบไปหมดแล้วค่ะว่าว่ามีความยังไงอะไรลักษณะยังไง
กังวลไหมครับเกี่ยวกับคดี
ไม่กังวลเพราะว่าเรารู้สึกว่าณปัจจุบันนะอยากได้เงินคืนอะอยากได้อยากได้เงินที่เราที่เราที่เราทำแล้วก็อยากได้กลับมาให้เร็วที่สุดแต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้
มีการปรึกษาใครผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนๆในวงการอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีทนายอะค่ะทนายแล้วก็ก็จะมีคนที่นักแสดงมีอะไรอย่างเงี้ยที่เขาลงอยู่ในนั้นด้วยเขาก็โทรมาถามหลายคนนะคะก่อนหน้านี้ว่าแบบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะณตอนนี้ก็คือต้องร่วมกันเข้าใจว่าก็ต้องเดินหน้าทำงานกันหาเงินกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบนั้นต่อไป
เดี๋ยวเขาลง
ก็คือหาเงินก็เลยไปได้พรีเซนเตอร์นี้แปดหลักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
<laughs> เหมือนเป็นโชคโชคร้ายแล้วก็มีโชคดีนะคะ
โชคลาง อ่า
ในสถานการณ์ที่มีความความ negative ละกัน
อ่า
ก็จะมี positive อยู่ใน
อ่า
ในเวลานั้นก็ถือว่าไม่ตายแล้วก็หาใหม่ได้นะคะ
ถือว่าเราเป็นแมวเก้าชีวิตไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ แมวเก้าชีวิตนะเรื่องการ
อ่า
แล้วเรื่องแบบนี้
ทำงานด้วย
อ่าเรื่องแบบคือแบบทุกอย่าง
เรื่องการลงทุน เพราะว่าการลงทุนนะคะเราเราไม่มีความความรู้เนาะ
อ่า
เอาบอกเลยเราไม่มีความรู้เราเราเป็นลักษณะแบบคนที่อยากลงในหน้าที่นี้ก็คือทำอะไรก็ได้ที่เราได้ได้ผลประกอบการกลับมา โดยที่เราไม่ได้ดูเบื้องหลังว่าเงินยังไงอะไรอย่างเงี้ยเรามีหน้าที่ทำงานทำแล้วก็
เอาเงินลงอย่างเดียว
ลงทำแล้วก็ลงแล้วก็กลายเป็นว่าวันหนึ่งถ้าเกิดมันมีการเป็นแบบนี้เราก็รู้สึกว่า ต้องระมัดระวังมากขึ้นแล้วก็มีการระแวดระวังในลักษณะการที่เราจะทำอะไรก็ นะคะคิดให้รอบคอบเพราะว่าบางทีการลงทุนคือความเสี่ยงณที่นี้คือเสี่ยงแล้ว <laughs> แล้วบางทีเจ็บแล้วเราก็ต้อง จำ <laughs> เจ็บแล้วก็ต้องจำแล้วครั้งต่อไปก็ ค่อยๆดูแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เหมือนคนก็โยงว่าแบบเครียดไม่รับงานเลยไม่ทำอะไรหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห ไม่
งานค่ะ
ยิ่งยิ่งเป็นอย่างนี้ยิ่งต้องทำงานหนักมากนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ทำทำเรียกได้ว่าแบบสายตัวแทบขาด <laughs> ทำหนักมากจริงแล้วก็รู้สึกว่าก็ต้องก็ต้องพยายามทำงานให้ให้ให้ cover เงินที่เราเสียไปค่ะ